สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอโจ เอฟ ซี ลาน้อยอุ้งอิงครับ เอาทีมงาน backup ห้องตัวนี้ครับดาสุดยอดคนชิงลูก backup สาวน้อยครับ รอบที่แล้วอยู่อุดรนะเป็น backup อีกของทางผู้จัดหามาครับ อ่าขนลุกขนลุกครับ เห็นทีมงานวายุครับเห็นเมื่อกี้ผมเห็นรถตู้สาวน้อยเข้ามาแท้ๆเป็นรถของ backup เฮาครับเอามาแล้วครับ มาแล้ว backup สิได้ไหมครับเนาะเพื่อเล่นทีมงานมันก็จะได้รู้จังหวะกันนะครับ งานอยู่งานแรกอยู่โคราชใส่ backup ของวงทางโคราชนะครับ วงงานที่สองอุดรก็ใส่ผู้จัดเพิ่นก็จัดในพื้นที่นะครับของอ่าของไอ้อุดรมาเมื่อนี้ได้ของสาวหน่อยครับ สวัสดีครับ จุดบัตรที่ว่าตรงข้างในใช่ไหมครับ
นั่นเลย
เออเดี๋ยวไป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 เอาพี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิ่งสอบถามบรรยากาศสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ เอาเมื่อนี้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ถามกันมาหลายว่า บัตรเราเริ่มจำหน่ายตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหน เอาประชาสัมพันธ์ พี อาร์ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สาวหน่อยเท่านี้ครับ
จริงๆ เราเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ สิบนาฬิกาเมื่อเช้าแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่มาไม่ทัน
ครับ
ตอนนี้ยังมาทันอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
ซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อยนะคะ คละรสชาติคละแบบได้เลย ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปุ๊บ นี่เลยค่ะ บัตรหนึ่งใบ สามารถเข้างานฟรีคอนเสิร์ตแล้วก็ได้รุ้นลุ้นรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทด้วยนะ
ครับผมนะครับ บัตรจำหน่ายถึงกี่โมงครับ จนคอนเสิร์ต
เรื่อยๆเรื่อย
จนจนรางวัลอ่า
ๆ จนรางวัลจะหมด
จับ ชุดสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็ประมาณหกโมงครึ่งกับหนึ่งทุ่ม
ประมาณนั้น
อ่าทีนี้บัตรราคา
อย่างที่บอกไปค่ะว่าซื้อสินค้าหนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บ
หนึ่ง ร้อยห้าสิบ เมื่อกี้ แพ็กเกจไหนที่ว่าสองร้อย
อ๋อ ถ้าสองร้อยถ้าซื้อครบสองร้อยก็จะแถมตัวนี้เซตนี้ไปให้ด้วย
อ๋อนี่ค่ะ
เอาเดี๋ยวพี่เอาสองร้อยทั้งนั้นเอา
โอเคเลยค่ะ
เอาพี่เอาแพ็กเกจสองร้อย
ได้เลย แล้วก็ได้แบบเป็นหนึ่งใบ
อ่าเดี๋ยวครบคลิปนี้เดี๋ยวเรามามาซื้อกันตอนนี้เอาของพี่สองร้อยนะ
โอเค ได้เลยค่ะ
สองร้อยได้สองชิ้นเลยนะได้แถมสองชิ้นได้อันเล็กอันใหญ่
อ่า อ่าแล้วก็ได้บัตรไปชิงโชค
ใช่ได้หมดเลยนะได้บัตรด้วยใช่
แล้วรอลุ้นน้องอุ๋งอิ๋งนะอีหลาหน่อยเฮาสิจับคราวที่แล้วนะที่อุดรผมก็ไปคือน้องนะจับได้ลงท้ายเลขหนึ่งหกผมจำได้ผมได้อ่าเท่าแก่กล่องใหญ่หนึ่งหนึ่งลังอ่าผมได้หนึ่งลังนะรอบที่แล้ว
หนู หนูขออนุญาตให้สิทธิ์พี่เลือกเลขเลย
โอ้ thank you เดี๋ยวเราค่อย
เพื่อมาเลขไหนมาเลขใดเอาเลขหน้าค่ะ
เราค่อยว่ากัน เออเมื่อคืนอีหลา
ค่ะ
ลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งลงท้ายเจ็ดห้าเออเอาเอาเอาดูเจ็ดห้าเอาอ่า
มาที่นี่ รับบทขายลอตเตอรี่แล้วเด้
ไม่เมื่อกี้ได้ได้ลอตเตอรี่จากอีหลาจากลูกสาวนะครับแบ่งกันคนละใบมันมีเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดนี่เนี่ยก็ได้เอาได้สิทธิ์นะครับซื้อก้อนได้เลือกก้อนนะพี่น้องอันนี้ครับจุดที่นะครับเราเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาตรงที่ห้างนะครับจุดจำหน่ายบัตรเพิ่นก็คือเขาต้องซื้อบัตรอยู่นี่นะครับ
โอ้ยอายเด็กงาม
แล้วก็ไปหย่อนคูปอง
ใช่
งาม
สวยครับ
เด็กงามงาม
แล้วก็ที่นี่ไปหย่อนกล่องคู่
อ่าดึงใบนี้มาเลยอ่าบ่ได้ล็อกเด้อพี่น้องบ่ได้ล็อกครับเป็นจังหวะครับเอา
อันนี้ อันนี้เลือกเองก็ได้กับที่ว่า
นี่ครับจุดนะครับ
เดี๋ยวหนูเตรียมไว้ให้นะคะเดี๋ยวเจอกันนะ
จำหน่ายบัตร ครับ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคือตรงที่เดินเข้ามาหน้าห้างเอียงก็ไฮเปอร์
ร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทใช่
ร้อยเอ็ด ไฮเปอร์มาร์ทเอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ผมได้ละเด้อเลขเจ็ดห้านะครับแพ็กเกจนี้เดี๋ยวสิได้มาซื้อบัตรพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอ่าทีมงานนะครับทีมงาน backup เฮาเมื่อกี้ให้เบิ่งคลิปแล้วนะครับน้องแป๊บนึงขอพี่จะขึ้นปกสวยๆให้หน่อยเออ
ได้นะ
เออขึ้นปกพี่จะขึ้นปก
ข้างหน้าไหมคะ
หน้าข้างหน้าก็ได้เอาบูธเท่าแก่น้อยโอเคเอาเอาเอาให้น้องอุ๋งอิงอยู่ตรงกลางไหมเออโอเคโอเคได้ครับหนึ่งสองขอบคุณครับเดี๋ยวพี่มา
ได้เลยค่ะ
ชำระ ชำระตามกฎหมาย
รีบมานะรีบมานะ
เออ ได้ได้เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปให้ครบ บรรยากาศนะครับ บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีแพ็กเกจ อ่าถ้าสองร้อยนะครับ เพิ่มอีกนะครับเพิ่มอีกห้าสิบบาทได้เป็นแพ็กเกจ อ่าถุง เพิ่นเอิ้นว่าหยังเถ้าแก่น้อยกระสอบใหญ่ได้ครับพี่น้องได้สองแล้วก็ บัตรนี้รอลุ้นนะครับรอลุ้นของรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ รอลุ้นของรางวัลจากอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮา เพิ่นสิจับรางวัลให้นะครับ เอาบรรยากาศนะครับ พาพี่น้องเฮา มาเบิ่ง นะครับบรรยากาศเมื่อกี้ก็ ทางหน้าเวที ทีมงาน backup สาวน้อยเฮามาแล้วนะครับ แล้วก็ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอ่า จุดจำหน่ายบัตรเมื่อกี้ครับ นี่ครับของรางวัลนะครับ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆโตๆแล้วครับมูลค่า ห้าหมื่น บาท อีหลาน้อยเฮากะสิ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับห้าโมงเนาะนี่ก็เดินทางมา นำบรรยากาศ ช่วงเตรียมความพร้อมของอาจารย์นักดนตรีนะครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ขนลุกครับขนลุกอีหลีเลยมันเหมือนกับเห็นอาจารย์ทีมงานเฮามันเป็นครบวงเลยครับพี่น้อง ที่ผมเห็นสองงานมาเนี่ยเหมือนกับเอออีหลาเฮาไป เอ่อกะอันนี้พูดพูดพูดตามบรรยากาศที่เคยเห็น บางบางบางเราไปเล่นกับ backup บางวงเนี่ยเราไม่ได้ซ้อมกันมามันคือเราก็ไป ร่วมเอาภาษาเพิ่นประมาณร่วมแจมนะครับอาจจะไม่ smooth แต่นี่ เห็นทีมงานสาวหน่อยน่ะรถตู้นะครับรถตู้ไทเฮา เห็นสาวหน่อยอาจารย์ นักดนตรีของไทเฮามาเนี่ยโอ้ขนลุกครับเหมือนกับ บรรยากาศของเราน่าจะเต็มที่ครับเต็มที่เอา พี่น้องมา ม่วนๆกันครับมาม่วนๆกันนะครับเด้อนะครับ ที่อ่า หน้านะครับ นี่ผม บอกกันอีกก็ลืมอีกละไฮเปอร์มาร์ทบ่ครับไฮเปอร์มาร์ทร้อยเอ็ดนะครับ นะครับมาพี่น้อง มาร่วมกันนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับให้กำลังใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะครับกับกิจกรรมของเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับ